สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมช่องคุณชายกระจายข่าวนะครับวันนี้มีข่าวเรื่องของการประกันราคาข้าวมาฝากคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมข่าวสารจากช่องของเรานะครับ เงินประกันราคาข้าวออกแล้วครับสำหรับรอบแรกงวดแรกนะครับเมื่อวานนี้ครับวันที่17พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับซึ่งหลายๆท่านก็ได้เงินครบแล้วและมีบางท่านนะครับที่ได้เงินยังไม่ครบนะครับทางธกส.นะครับก็แจ้งมาว่าสำหรับท่านที่ได้เงินยังไม่ครบนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรับรองว่าได้เงินครบแน่นอนนะครับเพราะทางธกส.แจ้งมาว่าเงินประกันรายได้ข้าวนั้นธกส.พร้อมโอนให้เกษตรกรครบนะครับหลังเกิดข้อผิดพลาดในการคำนวณนะครับ วันที่ 17 พฤศจิกาครับจากกรณีที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับได้กำหนดโอนเงินประกันรายได้ข้าวให้กับเกษตรกรนะครับแต่ปรากฏว่ามีข้อผิดพลาดครับที่การคำนวณได้เอาตัวเลขประกันราคานะครับชนิดของข้าวมาสลับกันครับทำให้ข้าวบางชนิดได้รับเงินชดเชยส่วนต่างไม่ครบนะครับซึ่งจากกำหนดเดิมที่จะจ่ายวันที่ 16 ครับเขาก็มาจ่ายเป็นวันที่ 17 นะครับซึ่งจ่ายเงินครบแน่นอนนะครับทางธกส.นั้นได้ยืนยันมานะครับ สำหรับล่าสุดครับคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางหลัก ขอไปครับกำหนดเกณฑ์การอ้างอิงนะครับได้กำหนดราคาชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบ 1 งวดที่ 2 ครับให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีผลิต 63/64 จำนวน 1,546,711 รายนะครับส่งให้กับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.จ่ายเงินส่วนต่างการประกันรายได้ ราคาข้าวรอบที่ 1 งวดที่ 2 เข้าบัญชีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้นะครับในวันที่ 19 พฤศจิกายนครับ ครับสำหรับคนที่รอนะครับก็วันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับงวดที่ 2 ก็คงจะเข้าบัญชีนะครับสำหรับเงินชดเชยส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่2นะครับรายละเอียดมีดังนี้นะครับก็คือ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันรายได้ตันละ 15,000 บาทครับครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ 2,996.97 บาทนะครับอันนี้ต่อตันนะครับรับเงินชดเชยสูงสุดอยู่ที่ 41,957 บาทนะครับรายได้ต่อเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์นี้นะครับจะมีอยู่ 788,681 รายนะครับก็คนที่ได้สูงสุดนะครับก็คือทำนา 20 ไร่กับข้าวหอมมะลิเนี่ยครับก็ได้อยู่ประมาณ 41,000 นะครับ ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับราคาประกันอยู่ที่ตันละ 14,000 บาท ไม่เกิน 16 ตันครับเงินชดเชยส่วนต่าง 2,272 บาท 96 สตางค์นะครับรับชดเชยสูงสุด 36,367 บาท 93 ขอไปครับ 39 สตางค์นะครับสำหรับเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์นี้ครับอยู่ที่ 1,590 รายครับ ข้าวเปลือกเจ้าครับราคาประกันอยู่ที่ตันละ 10,000 บาทนะครับครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันเงินชดเชยอยู่ที่ 1,119 บาท 18 สตางค์ต่อตันนะครับรับเงินชดเชยสูงสุด 33,575 บาท ต่อรายนะครับจำนวน เกษตรกรที่รับผลประโยชน์ 6,029,929 รายครับส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมราคาประกันอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตันเงินชดเชยส่วนต่าง 1,060 บาท 16 สตางค์ต่อตันนะครับข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันอยู่ที่ตันละ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันเงินชดเชยส่วนต่าง 1,311 บาท ต่อตันนะครับรับชดเชยสูงสุด 29,000 ขออภัยครับ 20,976 บาทนะครับ กรณีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมากกว่า 1 ชนิดครับจะได้สิทธิ์ไม่เกินจำนวนสูงสุดของข้าวแต่ละชนิดและเมื่อรวมกันต้องไม่เกินขั้นสูงสุดของข้าวที่กำหนดไว้นะครับเกษตรกรสามารถ ดูสถานะนะครับดูการตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินรายได้ขออภัยครับการจ่ายเงินรายได้ข้าวด้วยตัวเองนะครับคลิกไปที่ ลิงก์ที่ผมฝากไว้ข้างล่างนี้นะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบเองได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจากช่องของเราครับสวัสดีครับ